สวยงาม <laughs> งอ โล่งๆครับท่านี้ ปิกนิกได้ครับสบายมาก เข้าไปตรงนี้ครับ เข้าช่วงไหนก็ได้ครับแบบแล้วแต่เราเลยว่าเราจะจอดทำอะไรที่ไหน หมายถึงจอดปิกนิกนั่งกินข้าวครับ ตกแล้วแฉะแนะนำแบบเอาเป็นรถ 4x4 มา อันนี้ก็ยังชั่วนะครับแบบ คราวที่แล้วนี่ ไป อะไรนะทะเลวังคูนี่แบบลำบากมากเอารถเก๋งไป โอ้ อันนี้สบายๆครับ จะวนกลับไปตรงนู้นผมว่ามันสวยกว่า จะได้นะ ถ้าแบบดินมันแห้งๆนี่รถเก๋งก็มาได้ครับ อาจจะมีขูดบ้างเล็กน้อย ที่เขาขึ้นไป หาที่ที่มันสงบหน่อยนิดนึง แถวแนวนี้ก็สวยดีนะ จอดข้างหน้านี่แหละ ได้อยู่ คนนี้ไม่รู้จะหยุดตกหรือเปล่านะ ล้างเท้าก่อน ล้างเท้าก่อนขึ้น นี่ของดีแคทลอน ต้องปั๊มน้ำนิดนึง ฮึบ อู้ สบายครับ สบาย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  โอ้ รถแคมเปอร์ นอนพักได้ครับมีเตียง <laughs> นี่เตรียมของมาทำอาหารด้วยครับวันนี้ รถคันนี้พ่อผมเป็นคนออกแบบนะครับ ให้ช่างเหล็กที่บ้าน ทำแผ่นนี้ ให้มันเพราะว่าพื้นมัน slope เพราะมันติดเบาะแล้วมันต้องมีร่องขา อันนี้เลยทำเหล็ก ขึ้นมาให้มันเรียบถึงข้างหลังเลย มานั่งกินข้าวปิกนิกกับเพื่อนก็คุ้มครับที่นี่ สงบ ใช่ไหมคุณหมอ <laughs> ฮะ ทำไมอ่ะเป็นไร จะเอาอะไร มาดูวิวเดี๋ยวกลับมาดูวิวมามาดูวิวมาดูวิว ฝนในที่สุดก็หยุดตก ค่อยยังชั่วหน่อย นี่ก็เลียบ klong prapa แล้วครับถนน มันยาวนะแบบมีจุดที่แบบเราปิกนิกได้หลายจุดครับ เขาก็ไม่ได้ห้ามอะไรแบบ เป็นที่สาธารณะ เอ้าวิ่งแล้ววิ่ง สวยจริงๆครับเพลิดเพลินจริงๆ น้ำเปล่า อันนี้มาทำอะไรตรงนี้นะ มีเนื้อนะครับเนื้อวัว ผมหมักเองจากที่บ้าน แล้วก็มี มันหมู หมูสามชั้นครับ หมักเองเหมือนกันมาจากที่บ้าน น่าจะอร่อยนะครับหมักเองที่บ้าน มีเครื่องเทศอะไรที่บ้านก็ใส่หมดครับ สวยงาม ว่า ทำอะไรตรงนู้นน่ะฮะ ดูครับ ผมจะลองชิมดูร้อนหรือเปล่าไม่รู้ ฝีมือตัวเองนี่ก็ใช้ได้เหมือนกัน เอาเนื้อวัวบ้างครับ นี่ใส่น้ำมันมะกอกนะครับ ผมผสมมากับหมูอยู่แล้ว นี่เนื้อวัวครับ สวยงาม เริ่มคึมอีกแล้ว เนื้อวัวครับ กินเนื้อวัวเยอะๆ เดี๋ยวมีข้าวผัดด้วยนะครับ เนื้อวัวมันจะสุกเร็วนะ แค่นี้ผมว่าพอแล้วนะเพราะว่าผมชอบกินแร่ครับ แร่ครับแร่ ทำเองก็อร่อยเหมือนกันครับ บางทีแบบของมันจะอร่อยหรือไม่อร่อยนี่ผมว่าอยู่ที่บรรยากาศด้วยนะ ให้น้ำมันหมูกับน้ำมันเนื้อมันซึมเข้าไปครับ ขอ เอ้าเฮ้ย ทำไมอ่ะ อากาศก็เริ่มเย็นแล้วครับผม ข้าวตะกี้เอาไปผัดกับน้ำมันหมูกับเนื้อนี่อร่อยครับ อร่อยจริงๆ มันหมูก็อร่อยครับ เนื้อหมักตั้งแต่เมื่อวานนะ ฝนตกอีกแล้ว ฝนมาอีกแล้วครับ แต่ผมว่ามันดีนะเพราะว่าจะได้ไม่ร้อนเพราะว่าแดดแรงเหลือเกิน แต่วันนี้อากาศดีครับ ขึ้นรถปุ๊บฝนก็ตก หลุมลึกเลยข้างล่าง ออกตรงนี้แล้ว ขอบคุณนะครับที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์กับ Subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ